สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้จะมาสอนทำกิจกรรม Santa Quest โดยกิจกรรมนี้จะมีของแจกมากมาย และกิจกรรมนี้อยู่แค่ช่วงคริสต์มาสเท่านั้น เพราะฉะนั้นรีบทำกันด้วยล่ะ จะมีอะไรบ้าง เชิญชม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ไปคุยกับเขาแล้ว โดย quest แรกก็คือให้ไปตกปลาคริสต์มาส 20 ตัว ก็น่าจะเป็นตกปลาที่นี่แหละ และอีก quest หนึ่งก็คือให้ซื้อ candy rod ที่เวิร์กช็อปของเขา ซึ่งก็อยู่ในเวิร์กช็อปนี้ นี่เลย ราคาแค่ 1,500 บาทงั้นก็เดี๋ยวเราไปลุย quest เขาเลยดีกว่า โดย quest แรกจะให้เราตกปลาที่เกาะใหม่ 20 ตัว
A few moments later.
ไปไปไป quest มาส่งแล้วครับ เมื่อส่ง quest แล้วซานต้าจะให้เราไปหาเอลฟ์ที่หลังเกาะ ให้เดินตามในคลิปมาได้เลย
อ่าฮะ Behind the island ตรงไหนวะ อันนี้เปล่า ฝั่งนู้นหรือเปล่า นี่ไง
อ๋อนี่เจอเจอเจอ สวัสดีครับสวัสดีครับ What do you want? ขอขายที่มือถือหน่อยได้ไหม ไม่ ขอร้องละ ไม่ ขอร้องละ ไม่ ขอร้องละ ไม่ ไม่ ใช่ โดยอย่างแรกเราต้องมาเปิดเครื่องทำกล่องของขวัญที่ Santa Workshop ก่อน เปิดเครื่องเชี่ยโคตรยากเลย เชี่ยมันยากจังวะ เมื่อได้ถุงของขวัญแล้ว ให้เราเอาของขวัญไปส่งให้กับเอลฟ์ตามเกาะต่างๆ ทั้งหมด 9 เกาะ เนี่ยเอลฟ์ใช่ไหม เออ เอาไปของขวัญ มาส่งของขวัญแล้วครับ ไอ้หนูเอาไปของขวัญวันปีใหม่ เออ เอาไปสัตว์ เออ เอาไปหนู เอาไงหนุ่ม อ๋อไม่หนุ่มนี่หว่า เออ เอาไป นี่ไง เอาไป เอาไปหนุ่ม เอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอาไปหนุ่ม ของขวัญมาส่งแล้วครับ เอาไป เอาไป อ๋อ คือกูต้องเดินตาม candy ไปว่างั้น ไป โอ้โห มึงมาอยู่นี่ น้อง จากนั้นก็มาตกเพิ่มอีก 45 ตัว
A few minutes later.
เรียบร้อย ไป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 ส่ง quest ส่ง quest มาส่งแล้วไอเอลถึงเวลาเอาของที่อยู่ในมือแกออกมาแล้วล่ะ เออ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Santa Quest ส่วนเบ็ดใหม่จะได้จากการกดโค้ดตามนี้เลย เบ็ดฟรี เชดเคโคตรสวย เบ็ดดาวประกาย ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ขอบคุณที่รับชม